พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณดุยฮวังงุยเยน โฮจิมินห์ซิตี้ ประเทศเวียดนาม ในหัวข้อเรื่องการทรงเรียกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สี่สิบ แล้วพระมหากษัตริย์จะตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไร ก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วย คุณดุยควางงุยเย็นเป็นพยานว่า
โบสถ์ของเราตั้งอยู่เงียบๆ บนถนนสายสงบ ห่างไกลจากสถานที่ที่เหล่าผู้มั่งคั่งและมีอำนาจอาศัยอยู่ แต่เรากลับมีโอกาสที่ยอดเยี่ยม เพราะเราอยู่ใกล้กับผู้ที่ลำบากที่สุด คนไร้บ้าน ผู้ติดยา ผู้ต้องขัง ผู้โศกเศร้า เราได้พบกับลูกของพระเจ้าที่มักถูกมองข้ามเหล่านี้อยู่ทุกวัน และเมื่อเรารับใช้พวกเขา ก็เท่ากับว่าเรากำลังรับใช้พระคริสต์นั่นเอง เสียงรบกวนในชีวิตประจำวัน อาจทำให้เรามัวแต่มองที่ความต้องการและความสบายของตนเอง แต่พระเยซูทรงเรียกให้เรามองข้ามตัวของเราเองและความกังวลทั้งหลาย พระองค์ทรงเชื้อเชิญให้เรามองไปยังสถานที่ที่ผู้คนต้องการความหวังและการเยียวยามากที่สุด พระองค์ทรงรอเราอยู่ตรงนั้น ในหยดน้ำตาของหญิงม่าย ในมือที่สั่นเทาของพ่อคนหนึ่ง ในเสียงร้องหิวโหยของเด็กน้อย การรับใช้ผู้ยากไร้และผู้บาดเจ็บ คือพันธกิจสูงสุดของเราในฐานะคริสเตียน และเป็นหนทางที่เราสื่อถึงความรักของพระคริสต์ แม้โบสถ์ของเราอาจไม่โดดเด่นในสายตาของชาวโลก ด้วยเงินทองหรือฐานะ แต่เราสามารถมอบสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ นั่นคือ การสำแดงการทรงสถิตของพระเจ้า ผ่านการรับใช้อันเรียบง่าย ขณะที่เรามอบอาหารให้ผู้หิวโหย เยี่ยมเยียนผู้เปล่าเปลี่ยว เราก็ได้ส่องแสงของพระคริสต์ โลกอาจมองไม่เห็นสิ่งนี้ แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะการรักผู้ที่พระเยซูทรงเรียกว่า ผู้เล็กน้อยที่สุดเหล่านี้ คือแก่นแท้ของการทรงเรียก ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะมองหาผู้ที่มีความต้องการ เพื่อที่จะพบกับพระเจ้า และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน พันธกิจการประกาศในชุมชน ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปิดตาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ ในผู้คนที่ถูกลืมและบาดเจ็บ ขอทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะมีชีวิตที่สำแดงความรักของพระคริสต์ ผ่านการกระทำที่เรียบง่าย ด้วยความเห็นอกเห็นใจ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ